อ่ะเห็นผมใส่มีดปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเค โอเค
ทำไมอะ
ผมบัก ผมบัก
บักอะไรเยอะแยะ
บักไม่ใส่มีด
บักไม่ใส่มีด
ให้มันเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่มันไม่ใส่มีดมันตีกูได้ไงวะอะไร
<laughs> ว่างนะ
ไป ไอ้หมูไม่ทันพี่หรอก เอ้าอะไรวะคิวไปตั้งสามตัวทำไมไม่ได้คิว
ไอสัตว์ติดสิบสอง ติดสิบสองอะเด
กันไว้หน่อยกันไว้หน่อยกันไว้หน่อยตีปั้นอยู่กันไว้หน่อยตีปั้นอยู่
อย่าเต็มไปเลยละกันวันนี้
โอ้ไม่มีใครกันให้เลยวะ
หึโทษโทษโทษ
ตีปั้นเป็นแสนเลยนะแมวตัวเนี้ย
โอ้โหโดนไปสี่หมื่นไอ้เหี้ย
สองหมื่นสองตายได้ไงวะ
เฮ้ยมันนำเฉยเลย
ตีปั้นเดียว แตกฮะ
เจซุสเจซุสเจซุส
อ๋อโดนพิษตาย
เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
มันวิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวเลยว่ะ
คิดไปเจ็ดพันแปด
อืม ได้
ตีไปสองหมื่นไม่ตาย
เอากติประจำ
ไหมครับ
กูมัน
นิวนิวนิวอยู่ในบ้านดูดูกันกันบ้านให้หน่อยนะ ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วแต่ว่ากันได้
เข้าไปละ
หมอเกินหลังนะ
เข้าบ้านหมดเลยมันเข้าบ้านหมดเลย
อืมเข้าบ้านเราก็เข้ามันบ้างดิ
ผมเข้ามาช่วยแล้วเข้ามาช่วยแล้ว เข้ามาช่วยแล้วเข้ามาช่วยแล้ว
ไม่ไม่ กล้ากล้าไปบ้านมันเลยกล้า
ได้ได้โอเค
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บรูมันให้ก่อน
กล้าเข้าบ้านมันไปเลย
เดี๋ยวผมเข้ามาช่วยแล้วเดี๋ยวผมกันตรงหน้าบ้านให้
ให้ผมเข้าบ้านมันใช่ปะ
เออเข้าไปเลยกล้ากล้าไม่ใช่หกล้าไม่ใช่แม่ทัพอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมลงให้
เออถ้าไม่ใช่แม่ทัพอ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สเป็นแม่ทัพ ได้ถ้า หน่วยดิฟไม่มา
นูดิฟเปล่าเป็นไหมครับอ่ะ
โอ้ยในบ้านมันเต็มเลย
โอ้
ดิฟสิเป็นแม่ทัพถ้าไอ้ดิฟไม่มาก็เฟิร์ส
แม่
แดงหมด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 หมอข้าง
แม่เตียงห้ามีแต่บีบน
โอ้บ้านมันแม่งยังเยอะเลย
หลังนะ เข้าไปในบ้านเลยก้า
แกงหวานปาก
ไปที่ลังไปที่ลัง
ของชอบของครอบครัว
สวยสวยตายครับ สี่สิบสี่สิบสวยสวย
กันบ้านไว้กันบ้านไว้
ไม่รู้จะกันยังไงวะเป้
รอสหายแป๊บ
เยอะจัดเข้ามาสี่ห้าตัว
ไปเลยก้า
กล้าเข้าบ้านมันเลยแดงมันก็หมดกล้า จับมันเลย
อย่าลืมสลับคุมนะ
ง่วงนอน ลงไหมพี่เป้เที่ยงคืน
ลงลง
พี่เป้ลงอ่ะพี่เป้ลงบอกไม่ลงนะบ่อยก็ไม่ลงนะ วันนี้วันเสาร์อะดิเสาร์หันษาจะด้วย ไม่เป็นไรเมียบอกแล้วเมียบอกแล้วไม่ให้ไปไหน
โดนไปดิกระบี่นูอ่ะ
งูเข้าบ้านงูเข้าบ้านงูเข้าบ้าน
หนูเข้าบ้านใช่ไหมเดี๋ยวผมผมผมตายแล้วผมเกิดในบ้านให้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียใจ เอ้ย
โดนปานล็อกขาอีกไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโดนปานล็อกขาแกไม่ได้ กล้ายัดบ้านไปเลยกล้า
กล้าเอาสกอร์
นิวนิววิ่งเข้าไปเยอะแล้วนิวเดี๋ยวผมเกิดบ้านช่วย
มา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 
ไหนวะ
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
บ้านเคลียร์ยัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พี่เป้เล่นกระบี่อะ
อืม
ก็ไม่ได้ฆ่าเลยวะ
เสียไม่คม คุณอ่อนแอดิคุณไม่ได้ฆ่าเขา
เฮ้ยจะตีตัวตึงเลย เพื่อนมาดิ มีเพื่อนนะดิ มีเพื่อนนะดิ มีเพื่อนนะดิบัง กูมีเพื่อนนะดิ
โอ้โห
กระบี่รวมหนึ่งโอ้โหไม่ตายไอ้สัตว์ติดกระบี่รวมหนึ่งไม่ตายเฉย
กดเต็มนี่หว่าคาโนอะ
เอาแม่ทัพมันอ่ะ
เออ
เออ
เต็มตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วสามตัว
เกิดละเกิดละ นี่ไงโดนรวมหนึ่งไอ้นี่อีกตัวรวมหนึ่งไปอีกตัว
ไอ้แม่ทัพรอดได้ไงวะ อ้าว ไม่คูณแม่งหมื่นเจ็ด
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เออซ้ายซ้ายซ้ายรันได้เลยซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ยตายละ แก้ให้เพื่อนด้วยอะเป็นไงว่าง ว่างถึงขั้นแก้ให้เพื่อนด้วยผมออกมาข้างนอกแล้วนะนิว
อืมรีบออกไปไหนวะ
แล้วพี่เป้ไปทำคัมภีร์ยังอ่ะ
ยังมันไม่ทำแล้ว รจนาไม่ทำแล้ว
มันรับอยู่โน้ห้าคิว มันรับอยู่โน้ห้าคิว
ไม่พี่ถาม พี่ถามเมื่อวานมันไม่ทำแล้ว
แต่มันขึ้นโพสต์รับวันนี้ไง
วันนี้มันทำดิ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทักไป สหายหมดนะ
ผมแท็กไปเรียบผมแท็กไปแล้วนี่
เดี๋ยวพี่ทัก
แรงหมดแล้ว
เอ้ยแดงหมดด้วยไม่ใช่แค่สหายตายไปดิวิ่งเข้ามาเอาส้นตีนอ่ะ
เฮ้ยหมอแรงดึงดูดไปไหนวะ
เอ้ย
อยู่ในป่ามั้ง
เอ้ยวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว
ไปแล้ว
ตาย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 หมดสวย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  เรายืนตรงเนี้ยดีแล้ว
มาแล้วมาแล้วเป้ตอนนี้หลัง
ตายดิ
เป้
หมอโอ้โหทันเอาหมอกูด้วยไอ้เหี้ย
สัตว์เออ
กล้ากล้าตายเกินหมอให้หน่อยกล้า
เจเจ เป็นหลังนะหมอหลัง
เออเออเออ
กินมาเอามาเหรอ ไม่เอาไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันเปื่อยไปตัว
โอ้โหเสียงไอ้บอยหุ่นยนต์ชิบหายเลย
อือหือ
วิ่งไปอีกกล้าอย่าท้อ
มันก็กดเต็มกันนี่หว่า
เต็มหมดไม่มีใครไม่เต็มหรอกจังหวะเนี้ย
ลำโพงลำโพง
อย่าท้ออย่าท้อเดี๋ยวผมขอแดงก่อนยังไม่เสร็จ
เรียบร้อย
เฮ้ยหมอหนูเข้ามาเดี๋ยวตายแล้วตายแล้ว
อ๋อมีไว้ลิงถือ
อยู่
แล้วไอ้หมัดตัวนั้นมันไม่ทำแดงอ่ะผมไม่เห็นมันเกิดหมออ๋อหมอมันอยู่ข้างบนนี่ โอ้โหมาเยอะจังวะ
เยอะสามสี่ตัว เอาเด็กเป้
เอาอยู่ เอาอยู่ เอาอยู่ปรสิตไปแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่หรือเอาไม่อยู่
เอาอยู่
ไปถ้าเอาอยู่ก็ไลฟ์สดดิ
ไอสัตว์วิ่งเข้าบ้านอย่างเดียวเลยวะ
เออ คือยัดฟอร์มเจผิดอัน ดอกลำบน
นิวนิวเกิดในบ้านอยู่กับผมเลยนิว สี่สิบบาทเอาเข้าบ้านเลยเนี่ย
เนี่ยเราเกิดอยู่ในบ้าน
ไปไหน โอ้ยปวดเจียว
ยืนยืนเรายืนดักตรงนี้เลย ไม่ให้พวกมันเข้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สองหมื่นห้าไม่ตายฮันกวางตัวนี้
มันของร้อยหกสิบ
มึงใส่เส้นเลือด
เส้นเลือด
อ๋อ
ไปสี่สิบอะมึงใส่เส้นเลือดนิ้ว
เอาตีตีตี
ตีตีตีตายละ
ตีตี
เรากันตรงนี้เลยนิวไม่ต้องไปไหน
โอ้ย
คิดให้คิดให้
กล้าทำคะแนนเยอะๆดิกล้า
ได้ ไม่แวะพิจารณาทั้งนั้น
คะแนนหมดแล้วทำคะแนนหน่อย
เฮ้ย
อืม
ดึงออกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งมาละ สี่สิบบาทมานิว ตีให้สี่สิบบาทอะ
สี่สิบสอง
วางยกได้ดีสะอาดสเปค
แรงหมดนะ
เข้าไปแล้ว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 
อืม
ตายแล้วตายแล้วเก็บต่อด้วยผมออกมาหน่อย
เด้อกันเด้อกันมันเข้าเด้อ
วิ่งมาดิไอสัตว์ กูก็อยากรู้ขยันวิ่งขนาดไหนวะไอสัตว์
ไล่เสียบเลยดิ
ไอ้บังไอ้บังไอ้บัง
สองหมื่นสองไม่ตายวะเข้าไปเอาหมอละ ฝั่งเรา
ก้าวหมอมันก้าวหมอมันห่างร้อยเดียว
โดนไปดิ ฝั่งซ้ายอีกไปไปเลยไปเลยกล้าก้าวไปเลยก้าวไปเลยเดี๋ยวพี่เก็บเองในบ้านนะ
บังมันเข้าบ้านอ่ะ บังเข้าบ้าน
ผมจะกลับมาเอาทหารทหารยังไม่ติด
บวกสิบสองอีกไอ้เหี้ยเอ้ย โดนกูบ้างไงดิ โดนกูบ้างไงดิบวกสิบสองอ่ะ แดงหมดแดงหมดกล้าเกิดหมอหน่อยถ้าตายอ่ะ
ได้ละ เอาทหารแป๊บได้ละ
โอ้ยอดดูไลฟ์สดเลย
เป้หมอข้างหลังเลย
เออ
ไอ้ดันทุลังดันทุลัง
ตายตายตาย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ให้กดยานะกอติดลบเฉยเลยวะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
กอผมติดลบ
ธรรมดาไม่กดยา ไอ้กล้ากดเต็มมันยัง ลำบากเลย หมออีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนวะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว สวยว่ะ
เข้ามาทำไม
ไอ้หมาตัวนี้มันก็ล็อกดีอยู่
ได้เรื่องอ่ะหมัดอ่ะ
อืมได้เรื่องอยู่ โอ้ ผมเหนื่อยใจกับหมอไอ้เน็กว่ะ เดี๋ยวหาลายขาวไปกดให้มันก่อน
หิวได้ตั้งห้าหกตัวรอบละแต่ทำไมมันขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งวะ
ไปดันทุลังเข้าบ้านดันทุลังเข้าบ้าน
กล้ากล้าอย่า cancel กล้า
ฮะ
อย่า cancel อย่า cancel
ไม่ cancel กะให้พิษติดเฉยๆอะ
เข้าใจเอาเอา damage ดีกว่า
เหรอ
อืมไม่ต้อง cancel ถ้าไปตรงกองเยอะๆอ่ะอย่า cancel
Cancel damage ไม่ออกมันออกแค่ผิดใช่ไหม
โอ้สี่สิบบาท
ใช่ใช่ใช่
สี่สิบบาทมาแล้วสี่สิบบาทมาแล้ว
แม่งตั้ง
มาทำงาน
ตั้งมาโคยังกล่องอ่ะ
เฮีย
เฮ้ยนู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 ฝั่งซ้าย
เฮียแล้ว
เฮ้ยโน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 
ประตู ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
บักวิ่งแม่งเอ้ย
ตั้งมาโคยันกล่องอ่ะ ข้างในบ้านเยอะแล้วผมมามาเล่นตรงกลางช่วยหน่อยนะเพราะเราเราแพ้แต้มตรงกลางเยอะไปว่ะ นิวนิวอยู่ข้างในกับพวกนั้นนะ
เอ้ยแพ้เลย ตอนนี้ธรรมะน้อยอะ
เท่ากันเท่ากัน
เยอะ โอ้โห
มึงพลาดแล้วมึงมึงตีกูมึงพลาดแล้ว
เฮ้ยดันทุหลังเข้ามาตอนไหนวะ
พลาด
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยโดนไปสามหมื่น เข้ามาบ้านหน่อยไม่งั้นเก็บหมอบนแน่เนี่ย
ได้ได้ได้
คะแนนมันนำแล้วเนี่ย
ตายละตายละ
มันไม่มีใครกันบ้านอ่ะผมกันไม่ได้หรอก
ได้ได้ได้ผมมาช่วยผมมาช่วย
และตกไม่ยืนช่วยวันนี้
อืมตี
เออไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมมันไม่มี
ไม่ทันนะ
ตกยืนช่วย
ใครนำอ่ะมันไม่มีใครนี่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยผมผมเกิดผมเกิดมามาช่วย กล้าวิ่งเข้าไปในบ้านอย่างเดียวเลยกล้า
ได้ได้
เนี่ยดันทุลังวิ่งเข้าแต่หมอเห็นไหม คือทำอะไรไม่ได้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันติดหลบมันติดหลบเยอะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันบักบ่อยจังวะ
โนซ้ายโนซ้าย
ตายแล้วตายแล้ว
โนโฮซ้าย ไม่ต้องเกิดหมอแล้วพอแล้ว ออกนอกแล้ว คะแนนห้าร้อย
ตีปั้นนะปั้นแตกอะ
อืม
ตีปั้นกัน ปั้นแตกแล้วก็ตาม
เฮ้ยสี่สิบ
ตาย
ได้อยู่ได้อยู่
ตายตายตาย ไม่ทับไม่ทับไม่ทับ
เฮ้ย
โอ้บวกสิบสองไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนอะไรวะ ไม่ใช่ตายทีละสามตัวเลยเห็นแต่กับ เห็นตามตาเลยเนี่ย
บัฟหมด ไปกล้าพี่เข้าบ้านด้วย โอ้โหโดนอะไรวะ กล้าพิษพี่จะตีแม่งโดนอะไรตายไม่รู้อ่ะ
แพ้
แพ้แต้ม
เหมือนเดิม